สวัสดีครับมื้อนี้ อ่าน้องนะโมพอเพียงมา ทำบุญ อยู่วัดป่ากุง วัดหลวงปู่ศรีมหาวีโรครับหลวงปู่ทองอินทร์กตปุญโญ จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอศรีสมเด็จครับผม มื้อนี้ก็ได้เอาเขามารวมบุญกลุ่มเขาใหญ่มื้อแลงก็สิเป็นมื้อบุญครับส่งท้ายปีเก่า
ว่าอยู่ว่า
ต้อนรับปีใหม่ครับ
คลิปมีหลาย
ครับก็เลย มาเอาเขามาโฮม
ว่าอยู่ว่าคลิปคือมีหลาย
ครับ เขามาโฮม ได้เขามาสิบกว่าสอบครับมื้อนี้รวบรวมกับ
อาหารมันเหมือนย่าเลย
อ่า หลายๆคนรวบรวมมาเป็นตัวแทนนำมาครับมื้อนี้
แอลกัน
ก็ เอาเขาลงรถแล้วก็ได้มาเมือง ไก่ปลาไก่ เอ่อแก่นกยูงครับอาเอาขนมปังเอาอาหารมาเกีย ไก่ครับ
กันก็เอามาเยอะ
อ่าเฮ็ดจั่งใดก่อนเฮ็ดจั่งใดก่อน
ทำไม
เฮ็ดจั่งใดก่อนย่างออกมาในโลนั่งนั่งโอ้ยมาแล้วมาแล้วตัวบักใหญ่เลยอุ้ย
ก็อาหารมันตั้งหลายเลย
เออ
อ่ะ
เอามึงมึงเอานั่งลงนั่งลงนั่งลง
เดี๋ยวก็ สองแผ่น
นั่งลงดีๆเลย
ก็มันดีแบบนั้นไม่สอง
นั่งลงดีๆเออ โอ้ก็ได้อยู่ใกล้ชิดเลยวะ คือแล้วบัดทีนี้ใกล้ชิดเลยบัดทีนี้ให้อาหาร มันบ่พื้อปีกให้มึงเว้ยเนาะ มื้อนี้ ปึ๊ <laughs> หลุดฝากล่องหลุด อ่ามันเอิ้นมันเอิ้นมันว่าจั่งใดเอิ้นนกยูงเอิ้นจั่งใดก่อ โอ้เฮ็ดจั่งซั้นบ่
มันเหมือนมายาย
หือ
อู้มันเหมือนก็มายายเองไงน่ารักนะ
น่ารัก น่ารัก
น่ารักบ่พู้นไก่แจ้ขัน
สน
ขันใส่กล่องพร้อม
น่ารักนะ ไอ้สีมันเหมือนม้าลายเลยอ่ะใช่ เหมือนม้าลายเลย โอ้หางมันเหมือนหมาด้วย
ระวังมัน กินลูกชิ้นเด้อ เอาเอาใกล้ๆมาแล้วมาแล้วนั่งลงนั่งลงอย่ามันตื่นมันตื่นนั่งลง
ทำไมนายเอาไปเยอะจังเลยเอามาให้กันหนึ่งคน
กุ๊ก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  อ่าเด้อมาเด้อมากินเด้อ กุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ
พ่อ
๊ก
นอนเงินมันจะมากินแต่มันจะมากินแต่ขนมปัง
อ๋อขนมปังมันกินแซ่บมันกินกินง่ายบ่ได้จิกหลายเที่ย กินข้าวมันจิกทีละเม็ดห่อข้าวมาวานงวดหนึ่งเอาข้าวปลายมาครับจิก จิกบ่ไหวครับผม
โอ้ ขอบคุณ
ว้ายบอกว่าอย่าลุกแม่มันตื่นเห็นบ่ ไปได้เห็นบ่เอ้ยนั่งลงนั่งลง
เฮ้ย น่ายศ
เออนางลงนางลงนางลง
แล้ว ตอนนี้มันสั่นด้วย
เออเห็นว่ามันตื่นนางลงนางลงเออนางลงเขี่ยมันว่าทีนี้เออมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยตื่นคนคนก็จะจัดนก นกยูงโอ้ยครับปกติเข้าใกล้บ่ได้เลยครับ <coughs> นี่อยู่วัด คนเคยกับคนไปกินน้ำเมียน้ำคนนะ
แล้วก็มัน
ตื่นเห็นบ่ <laughs> บริเวณครับ
มันเกินได้ขนมปัง
อืม บริเวณวัดครับมีคนกลับมาทำบุญเรื่อยๆครับ
บ้านท่านใด
อืม
ก็ติดเกียร์ปลาน้ำบ่ เกียร์ปลา
บ่ครับบ่เกี่ยครับมื้อนี้เกี่ยนก
เกียร์ปลา พ่อปุ้งพ่ออยากเกียร์ปลา
อืมอืม
ฉันเอ๊ะ โอ้ยอะไรวะน่ะอะไรวะนั่นน่ะ อยู่นั่น ไม่เหมือนเพื่อนเลย
ตกเป็น
หางก็ไม่มี อ๋อมันเป็นรูดมัน ไม่ใช่มันต้องเล็ก เท่านี้ โอ้ มันอ้วน เฮ้ออะ
ไปเฮ็ดพอเพียง
โอ้ยอยากไปเกียร์ปลา
ครับ
อยากไปเกียร์ปลา โอ้ยอยากไปเกียร์ปลา
อืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งถ่ายอันนี้แป๊บหนึ่งครับผม คลิปไว้ส่ำนี้ครับบัดนี้ สวัสดีครับ
หนังสือด้วย หนังสือด้วย